เปิดกว้างไปเต็มที่เลยลูกจาก
Open up
Mở rộng ra tuyệt
ทิ้งตัวทิ้งเองจากไม่เอาตัวไม่เอาเองนั่นแหละ
từ không lấy chính cái không lấy ấy,
เปิดให้เต็มที่เลย
mở ra tuyệt đối đi,
ไอ้ที่มันไม่มีขอบเขตไปเนี่ยมันก็จากทิ้งตัวทิ้ง
mà không có giới hạn đi.
เองนี่แหละจากไม่เอาตัวไม่เอาเองนี่
Nó đều đến từ không lấy chính cái không lấy.
แหละมันจึงไม่มีขอบเขตไป
Như thế thì không có giới hạn đi.
อย่าแค่นี้อย่ามัวแต่แค่นี้แค่ นั้นเดี๋ยวแค่อะไรอยู
Đừng giới hạn, đừng vẫn còn mải mê giới hạn này giới hạn nọ.
่ อย่ามัวแต่แค่ลูก สิ่งที่มันไม่มีขอบเขต
Đừng giới hạn thứ mà không có giới hạn,
ไม่แค่ รูปแค่นามไม่แค่รู้แค่เห็น
không giới hạn danh, giới hạn sắc, không giới hạn thấy, giới hạn biết,
ไม่ใช่แค่เห็นไม่ใช่แค่สิ่งถูกเห็นไม่ใช่ แค่รู้ไม่ใช่แค่สิ่งถูก
không giới hạn ở thấy,
รู
không giới hạn ở thứ bị thấy, không giới hạn ở biết cái thứ bị biết, thứ mà không có giới hạn.
้ สิ่งที่ มันไม่มีขอบเขต พอลูกไปแค่อะไรมันก็คาอยู่ตรงแค่นั้น
Vì thế mà giới hạn ở cái gì thì mắc kẹt ở giới hạn.
พอได้ แค่อะไรลูกก็เป็นสังสารวัฏอยู่ตรงแค่นั้น
Giới hạn ở cái gì thì thành luân hồi trong cái giới hạn đó.
สิ่งที่มันไม่มีขอบเขตมันก็จากไม่เอาตัวไม่เอาเองนั่นแหละ ลูกจากไม่ยึด
Thứ mà nó không có giới hạn, nó đến từ không lấy, ngay cả chính cái không lấy.
ตัวไม่ยึดเองนั่น แหละ มันก็เลยไม่มีขอบเขต
Vì thế mới không có giới hạn.
ที่มันไม่มีขอบเขตก็เพราะว่ามันไม่มีอุปทาน
Nó không có giới hạn là bởi vì nó không vào tưởng dính mắc.
ที่มันไม่มีขอบเขตก็เพราะว่ามันไม่มีความหลงยึดติด
Nó không có giới hạn là bởi vì nó không có sự ảo tưởng.
มันไม่หลง ยึ ดมันไม่หลงยึดมันไม่หลงยึด
Nó không ảo tưởng dính, không vào ảo tưởng dính.
แค่อะไรมันก็ยึดอยู่แค่นั้น
Giới hạn ở cái gì thì gọi là giới hạn dính ở chỗ đó.
แค่ อะไรมันก็คาอยู่ ตรงแค่
Mắc kẹt ở chỗ giới hạn.
แค่เห็นแค่สิ่งถูก เห็น
Giới hạn thấy, giới hạn thứ bị thấy.
มันก็ยึดอยู่แค่เห็นอยู่ยึดอยู่แค่สิ่งถูก เห็นลูก
Dính ở giới hạn thấy, dính ở giới hạn thứ bị thấy.
ก็คล้องคาอยู่แค่นั้น
Cứ mắc kẹt ở giới hạn.
แค่ เห็นแค่สิ่งถูกเห็นมันก็เป็นสังสารวัฏอยู่ตรงแค่นั่นแหละ
Giới hạn ở thấy và cái thứ bị thấy thì cứ thành luân hồi trong cái giới hạn đó.
สิ่งที่มันไม่มีขอบเขตมันก็จากไม่ตัวไม่เองจากไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่
Thứ mà không có giới hạn là từ không chính cái không,
จากไม่ เอาตัวไม่เอาเองจากไม่เอามัน
từ không lấy chính cái không lấy,
ทั้งเอาทั้งไม่เอา
từ không lấy cả lấy cả không lấy.
มันเลยไม่มี limit นอกเหนือ limit นอกเหนือขอบเขตนอกเหนือ limit
Vì thế mà không có ranh giới, vượt ngoài ranh giới, vượt ngoài giới hạn.
นอกเหนือ step มันไม่เป็น step
Nó vượt ngoài bước đoạn, nó không có bước đoạn.
จากไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอาเองเนี่ย
Từ không lấy ngay cả chính cái không lấy này.
จากไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอา
Từ không lấy cả lấy cả không lấy.
มันจะกลายเป็นไม่มีขอบเขตไปเองนอกเหนือ limit ไปเองนอกเหนือ step ไปเอง
Nó sẽ tự trở thành không có giới hạn.
นอกเหนือ แม้กระทั่งตัวนอกเหนือไปเอง
Nó sẽ tự vượt ngoài ranh giới, tự vượt ngoài giới hạn, nó vượt ngoài ngay cả chính cái vượt ngoài.
ดังนั้นเลยจากไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอาเองเนี่ยฉับพลันเรื่อยๆฉับ พลันเรื่อยๆ
Như thế từ không lấy chính cái không lấy này hãy tức thì liên tục, tức thì liên tục,
ฉับพลัน เรื่อยๆ เฉียบพลันเรื่อยๆจากไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอาเองเนี่ย
tức thì liên tục.
จากไม่ เอามันทั้งเอา
Từ không lấy chính cái không lấy,
ทั้งไม่ เอาเนี่ยฉับพลันเรื่อยๆ
từ không lấy cả lấy cả không lấy hãy tức thì liên tục.
มันจะได้ตรัสรู้ช่วยกันแบบฉับพลัน
Thế thì giác ngộ giúp nhau theo kiểu tức thì,
คลายช่วยหลุด ช่วยกันแบบฉับพลัน
giác ngộ giúp giải thoát giúp nhau theo kiểu tức thì.
แค่นิ่งมันก็ตันอยู่ตรงนิ่งคาอยู่ตรง นิ่ง
Giới hạn ở tĩnh lặng, tắc nghẽn ở chỗ tĩnh lặng, mắc kẹt ở chỗ tĩnh lặng.
แค่ เฉยมันคาอยู่ตรงเฉย แหละ แค่อะไรมันก็ตันอยู่แค่นั้นลูก
Giới hạn ở cái gì thì mắc kẹt ở chỗ đó thôi, thứ mà không có giới hạn.
สิ่งที่มัน ไม่มีขอบเขต เนี่ย มันไม่ได้แค่อะไร
Đừng đi giới hạn cái gì.
ถ้ามันไม่แค่อะไรมันก็ไม่คาอยู่กับอะไร
Nếu không giới hạn ở cái gì thì nó không mắc kẹt ở cái gì.
ที่มันนอกเหนือความเป็นสังสารวัฏได้เนี่ยมันก็จากไม่เอาทั้งเอาทั้งไม่เอาทั้งนั้นแหละ
Để vượt ngoài được luân hồi ấy, thì là từ không lấy cả lấy cả không lấy.
จากไม่เอาแม้ กระทั่งตัวไม่ เอาเองทั้งนั้น จากไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาทั้งนั้นลูกมันจึงยุติ
Từ không lấy cả lấy cả không lấy.
ความเป็นสังสารวัฏยุติการวนเวียน
Như thế thì dừng luân hồi, dừng vòng luẩn quẩn.
มันไม่ใช่การวนเวียน
Nó không phải là sự luẩn quẩn.
พอจากไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาพร้อมกันเลยทุกอย่างมันก็ไม่ใช่การวนเวียนทันที
Từ không lấy cả lấy cả không lấy đồng thời mọi thứ nó sẽ hết sự luẩn quẩn ngay.
มันไม่ เป็นภาวะสังสารวัฏทันที มันไม่เป็น สังสารวัฏลักษณะไม่เป็นสังสารวัฏสภาวะ
Nó không là cái đặc điểm của luân hồi. Nó không là đặc điểm của trạng thái.
มันจะไม่เป็น ลักษณะแห่งสังสารวัฏไม่เป็นลักษณะแห่ง
Không là đặc điểm của luân hồi.
สังสารวัฏไม่เป็นสภาวะแห่งสังสารวัฏ
Không là trạng thái của luân hồi.
จากไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่
Từ không cả không cả không không.
จากไม่แม้กระทั่งตัวไม่เองทุกอย่าง
Từ không ngay cả chính cái không, mọi thứ đồng thời.
พร้อมกัน และสังสารวัฏมันจะยุติทันทีสังสารวัฏ มันจะจบ
Và rồi luân hồi sẽ dừng ngay lập tức.
ตัวสังสารวัฏทันที
Luân hồi sẽ kết thúc sự là luân hồi ngay lập tức.
มันจะกลายเป็นยุติตัวยุติไปด้วยกันมันจะกลายเป็นจบตัวจบไปด้วยกันเลยทุกอย่างลูก
Nó sẽ trở thành dừng chính cái dừng cùng nhau, kết thúc chính cái kết thúc cùng nhau mọi thứ, tức thì.
ให้ฉับพลัน จากไม่ตัวไม่เองฉับพลันฉับ พลัน
Từ không chính cái không, tức thì.
อยากไหมมันทั้งไหมทั้งไม่ไหมทุกอย่างฉับพลันหน่อย
Từ không chính cái không mọi thứ, tức thì.
รวดเร็ว ฉับพลัน
Tức thì.
และไม่ได้ตัดตัวตัดช่วยกันแบบฉับพลัน
Như thế thì cắt cái cắt giúp nhau tức thì.
พร้อมมาเลยลูกทุกอนุโลกธาตุเลยทุก อย่างเลย
Đồng thời mọi thứ tử thế gian luôn.
อยากไหมตัวไหมเอง อยากไหมมัน
Từ không chính cái không.
ทั้งไหมทั้งไม่ไหม
Đồng thời luôn.
แล้วมันจะตัดตัวตัดช่วยกันเลยจบตัวจบ ช่วยกันเลยยุติ
Rồi nó sẽ cắt cái cắt giúp nhau luôn.
ตัวยุติช่วย กันเลยลูก
Kết thúc cái kết thúc giúp nhau luôn.
และอยากไม่เอาแม้ กระทั่งตัวไม่เอาเอง
Như thế, từ không lấy ngay cả chính cái không lấy.
สภาวะไม่ใช่การเอากันในสภาวะลูก
Trạng thái không phải là sự lấy trong trạng thái.
ลักษณะไม่ใช่การเอากันในลักษณะ
Đặc tính không phải là sự lấy trong đặc tính.
จิตไม่ใช่ การเอากันในจิต ดู ไม่ใช่การ
Tâm không phải là sự lấy trong tâm.
เอากันในตัวดูรู้ไม่ใช่การเอา กันในรู้
Biết không phải là sự lấy trong cái biết.
สรรพสิ่งไม่ใช่การเอาซ้อนสรรพ สิ่ง
Mọi thứ không phải là sự lấy chồng vào mọi thứ.
อยากไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอาเอง
Từ không lấy ngay cả chính cái không lấy.
ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอา
Không lấy cả lấy cả không lấy.
พร้อม กันไปเลย
Đồng thời luôn.
จบตัวจบช่วยพร้อมกัน
Kết thúc cái kết thúc đồng thời.
ตัวเจริญเป็นสังสารวัฏในตัวเจริญซะเอง ลูกตัวเจริญเนี่ยเป็นตัว
Cái phát triển là luân hồi trong chính cái phát triển.
วนเวียนในตัวเจริญซะเอง
Cái phát triển tự luẩn quẩn trong chính cái phát triển.
ตัวเจริญเนี่ยมันเป็นตัวค่อยเริ่มในตัวเจริญ เป็นซะเอง
Cái phát triển nó là cái bắt đầu trong chính cái phát triển.
เป็นตัวเกิดในตัว เจริญเป็นซะเอง ไม่สิ
Hãy không đi.
ไม่ใช่อะไรไปเจริญอะไรไม่ใช่อะไร ไปปฏิบัติ
Không phải cái gì đi phát triển cái gì.
อะไรไม่สิ
Không phải cái gì đi thực hành cái gì.
ไม่แม้กระทั่งตัวไม่เอง
Hãy không đi.
จบสิ
Không ngay cả chính cái không.
จบแม้กระทั่งตัวจบเอง
Kết thúc đi. Kết thúc ngay cả chính cái kết thúc.
ยุติสิ
Hãy dừng đi.
ยุติแม้กระทั่งตัวยุติเอง
Dừng ngay cả chính cái dừng.
ก็ไม่สิไม่ แม้กระทั่งตัวไม่เอง
Hãy không đi. Không ngay cả chính cái không.
ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่
Không cả không cả không không.
แล้วมันจะไม่เป็นสังสารวัฏไปซะเอง
Và rồi sẽ tự không là luân hồi.
สังสารวัฏทั้งหลายมันเกิดขึ้นจากตัวปฏิบัติปฏิบัติทาง โลกปฏิบัติ
Mọi luân hồi nó sinh lên từ cái thực hành.
ทางธรรม มันเป็นสังสารวัฏหมดแต่ตัวปฏิบัตินั่นแหละมันเป็นตัว เกิดดับในตัวปฏิบัติ
Nó thực hành nó trở thành luân hồi hết. Cái thực hành nó là cái luân hồi.
สิ่งที่มันไม่เกี่ยว เกิดดับ สิ่งที่มันนอกเหนือการเกิดดับ
Thứ mà vượt ngoài sự sinh diệt.
ตัว ปฏิบัติมันเป็นตัวเกิดตัวดับในตัวปฏิบัติไปซะ เอง
Cái thực hành nó vẫn còn là cái sinh cái diệt trong chính cái thực hành.
ตัว เจริญมันก็เป็นตัวเกิดดับในตัวเจริญไปซะเอง ลูก
Cái phát triển nó vẫn còn là cái sinh diệt trong chính cái phát triển.
นิพพาน เนี่ยมันนอกเหนือการเกิดดับนิพพานเนี่ย ไม่เนื่องในการ
Niết bàn nó không phải là sự sinh diệt.
เกิดการดับ
Niết bàn nó không phải là sự sinh sự diệt.
นิพพานไม่ จัดว่าเป็นสภาวะไม่จัดว่าเป็นลักษณะ นิพพานไม่จัดว่าเป็น
Nó không thuộc là trạng thái, nó không thuộc là đặc tính, nó không thuộc là tướng.
อะไร นิพพาน ไม่ใช่แม้กระทั่งนิพพานเอง
Nó không thuộc là trạng thái, nó không thuộc ngay cả chính là không thuộc. Niết bàn không phải ngay cả chính niết bàn.
มัวแต่อะไรกับอะไรมันก็ผ่านไปเรื่อยไม่ใช่ นิพพานผ่านไป
Mải mê cái gì trong cái gì thì nó cứ lan đi suốt.
เรื่อย มัวแต่อะไรในอะไรมัวแต่อะไรในอะไร มันก็ผ่านไปเรื่อย
Nó không phải là niết bàn. Cứ mải mê cái gì trong cái gì, mải mê cái gì trong cái gì, nó cứ lan đi suốt.
ผ่านพลอไป เรื่อยๆมันไม่ใช่นิพพาน
Nó không phải niết bàn.
ถ้าไม่มีก็ไม่มีมันทั้งมีทั้งไม่มี
Nếu không có thì không có, cả có cả không có.
ถ้าไม่ ยึดก็ไม่ยึดมันทั้งยึดทั้งไม่ยึดโลกมันยังค่อยจบ
Thứ mà không dính cả dính, cả không dính con như thế thì mới kết thúc.
ถ้าไม่ก็ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่
Nếu không thì không, càng không, cả không không.
มันจึงค่อยจบไม่
Như thế thì mới kết thúc không.
ถ้าไม่มีก็ไม่มีมันทั้งมีทั้งไม่มี
Nếu không có thì không có, cả có cả không có.
ถ้าไม่เอาก็ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอามัน จึงค่อยจบ
Nếu không lấy thì không lấy, cả lấy cả không lấy. Như thế thì kết thúc.
จบตัววนเวียน
Kết thúc cái luẩn quẩn.
จบตัวสารวน จบ ตัววนเวียน
Kết thúc cái loanh quanh, kết thúc cái luẩn quẩn.
ตัวเข้าไปปฏิบัติก็ตัววนเวียนในตัวปฏิบัติซะเอง
Cái đi vào thực hành, nó tự là cái luẩn quẩn trong chính cái đi vào thực hành.
ตัวเข้าไปเจริญมันก็เป็น ตัววนเวียน ในตัวเจริญไปซะเอง
Cái đi vào phát triển tự nó luẩn quẩn trong chính cái đi phát triển.
นั่นแหละจึงบอกว่าการ ปฏิบัติก็เป็นสังสารวัฏในการปฏิบัตินั่นแหละการ เจริญมันก็เป็นสังสาร
Mà gọi là cái thực hành, nó là luân hồi trong chính cái thực hành.
วัฏในตัวเจริญ เองนั่นแหละ ไม่ได้เฉลียวกันเอง
Cái phát triển nó tự là luân hồi trong chính cái phát triển, chỉ mỗi là không nhận ra.
มัวแต่โฆษณาชวนเชื่อ
Cứ mải mê đi tuyên truyền quảng bá
เชื่อตามคำโฆษณา ไม่ได้เฉลียวกันเอง
mà tự không nhận ra.
วนเวียนทั้งทางโลกวนเวียนทั้งทาง ธรรม
Luẩn quẩn cả đường thế gian, luẩn quẩn cả đường pháp.
เกิดขึ้นจากตัวปฏิบัติเท่านั้น ปฏิบัติแบบโลก
Nó sinh lên từ cái thực hành.
ปฏิบัติแบบธรรม
Thực hành theo kiểu thế gian, thực hành theo kiểu pháp.
มันเกิดขึ้นจากตัว ปฏิบัติเท่านั้นสังสารวัฏเนี่ย
Mà cái thực hành trở thành luân hồi ấy.
ไม่สิ
Hãy không đi.
ไม่แม้กระทั่งตัวไม่เอง
Không ngay cả chính cái không.
ไม่จบตัวไม่เองไม่ ยุติตัวไม่เอง
Không kết thúc cái không. Không dừng chính cái không.
ก็ไม่สิ
Hãy không đi.
ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่
Không cả không cả không không.
มันจะได้จบทั้งไม่จบทั้งไม่ไม่
Như thế thì kết thúc cả không, kết thúc cả không không.
ทุกอย่างลูกก็ไม่เลยสิ
Mọi thứ hãy không đi.
ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่
Không cả không cả không không.
ถ้าไม่ไม่มันก็ไม่ยุติถ้าไม่
Nếu không không thì nó không dừng.
ไม่มันก็ไม่จบ มันไม่จบในตัวจบเอง
Nếu không không thì nó không kết thúc. Kết thúc chính cái kết thúc.
ถ้าไม่ไม่มันก็ไม่ยุติในตัวยุติเองก็ไม่
Nếu không không thì nó không dừng trong chính cái dừng.
สิทุกอย่าง ลูก
Hãy không đi, như thế thì kết thúc.
ไม่แม้ กระทั่งตัว ไม่เอง
Không dừng chính cái không.
มันจะได้จบตัวจบเองยุติตัวยุติเอง
Như thế thì kết thúc cái kết thúc, dừng chính cái dừng.
แล้วก็พร้อมกันทุกอย่าง
Và rồi hãy đồng thời mọi thứ.
จบและจบช่วยพร้อมกัน
Kết thúc và kết thúc giúp đồng thời.
ตรัสรู้และตรัสรู้ช่วยพร้อมกัน
Giác ngộ và giác ngộ giúp đồng thời.
ทุกอย่างในโลกทุก อย่าง
Mọi thứ, mọi thứ,
ไม่ถือไม่ถือตัวอยู่สิตัวอยู่
mọi thứ đi,
everything everything สิ
mọi thứ đi.
จากไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่เหมือนกันเลยทุกอย่างทุกอย่าง
Từ không cả không cả không không giống nhau luôn, mọi thứ, mọi thứ.
ฉับพลันในการจบช่วยกันหน่อยสิ
Tức thì trong sự kết thúc giúp nhau chút đi.
ไม่ใช่ไปเสี้ยมให้เจริญตัวนั้นเจริญตัวนี้ไม่ใช่ไป เสี้ยมให้เขา
Không phải đi xúi nhau đi phát triển chỗ này, phát triển chỗ kia.
ปฏิบัติตัวนั้นตัว นี้ เป็นสังสวัฏในตัวปฏิบัติอยู่นั่น
Cứ trở thành luân hồi trong cái thực hành mãi.
นิพพานนี่ไม่เกี่ยวเกิดไม่เกี่ยวกับดับ
Niết bàn không liên quan với sinh, không liên quan với diệt.
จะไปเกิดไปดับกันแบบไหนก็ไม่เกี่ยวกับนิพพาน
Đi sinh đi diệt kiểu gì nó không liên quan gì đến Niết Bàn.
จะไปนิ่ง ไปไม่นิ่งกันแบบไหนจะไปสงบไม่สงบกันแบบไหนก็ไม่เกี่ยวกับนิพพาน
Đi bình an kiểu gì, đi không bình an kiểu gì nó không liên quan gì đến Niết Bàn.
สงบไม่ สงบก็ยังเป็นสภาวะอยู่ยังสภาวะอนัตตาในสภาวะอยู่
Nó vẫn còn là trạng thái, nó vẫn còn là trạng thái.
สภาวะ ยังอนิจจังในสภาวะอยู่
Trạng thái vẫn còn là vô thường trong trạng thái.
มันจะไหม้กันแบบไหนไม่ไหม้กันแบบไหนมันก็ไม่เกี่ยวกับนิพพาน
Cho dù không kiểu gì, không không kiểu gì, nó không liên quan đến Niết Bàn.
นิพพาน เนี่ยมันไม่เกี่ยวกับ ไหม้ไม่ไหม้ มันไม่เกี่ยวทั้งไหม้ไม่ไหม้นิพพานเนี่ ย
Niết Bàn nó không liên quan gì đến cả không cả không không.
ดังนั้นถ้าไหม้ก็ไหม้มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้
Vì thế nếu không thì không cả không cả không không.
อย่าให้ มันเหลือทั้ง ไหม้ทั้งไม่ไหม้
Đừng để nó sót lại cả không cả không không.
มันไม่ใช่การเอา
Nó không phải là sự lấy.
สิ่งที่มันไม่ใช่การเอาทั้งเอาทั้งไม่เอา
Thứ mà không phải sự lấy, cả sự lấy, cả không phải sự lấy.
สิ่งที่มันไม่ใช่การไปคอยไหม้คอยไม่ไหม้
Thứ mà không phải là sự đi cố không, đi sự đi cố không không.
ไม่ใช่การที่จะไปคอยไหม้คอยไม่ไหม้
Không phải là sự đi cố không, sự đi cố không không.
มันก็เลยไหม้กันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้
Vì thế mà không cả không cả không không.
ถ้าจะเอาแบบไม่จบก็ปฏิบัติให้มันเยอะๆบำเพ็ญให้
Nếu mà định không kết thúc thì đi thực hành cho thật nhiều,
มันมากๆเอาแบบไม่จบอ่ะก็ไปเรื่อย ไปตามตัว
cứ đi thật nhiều vào và rồi cứ đi suốt,
ปฏิบัติไปตามตัวบำเพ็ญนั่นแหละเป็นเพราะเป็น ภูมิไปเรื่อย
đi từ cái thực hành, từ cái tu tập đi, thành cõi thành kiếp,
เรียกว่ากรรมซ้อนธรรม
gọi là nghiệp chồng pháp.
กรรมซ้อนธรรมในปฏิบัติธรรมเรียก ว่ากรรมซ้อนธรรม
Nghiệp chồng pháp mà đi thực hành pháp nó gọi là nghiệp chồng.
ตัวอะไร เข้าไปปฏิบัติธรรมก็ตัณหาเป็นผู้ปฏิบัติ นั่นเอง
Đi thực hành pháp chính là tham ái là người đi thực.
ถ้ามันไม่ใช่ตัณหาแล้วมันไม่ใช่การปฏิบัติทันที
Nếu không phải là tham ái thì không phải là sự thực hành ngay lập tức.
ตัณหาอุทานแล้วเป็นผู้ปฏิบัตินั่นน่ะ
Tham ái ảo tưởng dính mắc chính là người thực hành.
ถ้าเอาแบบไม่จบก็ปฏิบัติไปเรื่อยๆแล้วเดี๋ยว มันจะไปตันอยู่
Nếu mà lấy theo cái kiểu không kết thúc
ตรงนิ่งบ้างตันอยู่ตรงเฉยบ้าง
thì cứ đi thực hành tiếp mãi thôi.
ตัน อยู่ตรงดับตรงดรอปบ้าง
Rồi tắc nghẽn ở chỗ dập tắt, tắc nghẽn ở chỗ trạng thái nhất tâm.
ตันอยู่ตรงเอกสภาวะ บ้างมัน ไม่มีที่ไป มันก็เหมือนกับหมาจนตอก
Nó cũng giống như là chó cùng đường,
สุนัข จนตรอก มันไปต่อไม่ ได้มันก็ตัน
nó đi tiếp không được nữa,
อยู่ตรงนิ่ง
nó tắc nghẽn ở chỗ tĩnh lặng, nó tắc nghẽn ở chỗ thờ ơ,
ตันอยู่ตรงเฉย ตันอยู่ตรงสงบ
nó tắc nghẽn ở chỗ bình an,
ตันอยู่ตรงเอกสภาวะ
nó tắc nghẽn ở chỗ trạng thái nhất tâm,
ตันอยู่ ตรงจิตหนึ่ง
nó tắc nghẽn ở chỗ một tâm,
ตันอยู่ตรงตัวดูนิ่งในตัวดูตันอยู่
nó tắc nghẽn ở trong cái biết tĩnh lặng,
ตรงตัวรู้นิ่งในตัวรู้
ở trong cái thấy, trong cái biết.
มันก็เหมือนกับหมาจนตอก ไปต่อไม่ได้ไงลูก
Nó giống như là chó cùng đường, đi tiếp không được.
ถ้าจะเอาแบบ ไม่จบ
Nếu mà lấy theo kiểu không kết thúc
เอาแบบสังสวัฏก็ปฏิบัติให้มันมากๆเข้า
luân hồi thì luân hồi cứ đi thực hành cho thật nhiều vào.
ถ้าใช้มันจบก็ไม่ แม้กระทั่งตัวไม่เอง
Để mà cho kết thúc thì hãy không chính cái không,
ยุติแม้กระทั่งตัวยุติเอง
dừng ngay cả chính cái dừng,
ไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอา เอง
không lấy ngay cả chính cái không lấy.
จบตัวผู้เอา จบตัวผู้ไม่ เอา
Kết thúc cái người lấy, kết thúc cái người không lấy.
ถ้าจะเอาแบบไม่จบก็ ปฏิบัติเยอะๆบำเพ็ญเยอะๆ
Nếu mà lấy theo kiểu không kết thúc thì đi thực hành thật nhiều, đi tu tập thật nhiều.
เพราะตัวบำเพ็ญเป็นตัวกรรมในตัวบำเพ็ญตัว ปฏิบัติมันก็เป็นตัวกรรมในตัวปฏิบัติ
Tu tập trở thành cái nghiệp trong cái tu tập.
เขาเรียก กรรม ซ้อนธรรม
Cái thực hành gọi là
กรรม ซ้อนโลก
cái nghiệp trong cái thực hành gọi là nghiệp chồng thế gian.
ถ้าอย่างนั้นมันจบก็ไม่แม้ กระทั่งตัวไม่เอง
Để mà kết thúc thì hãy không chính cái không đi.
สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่
Thứ mà không liên quan với không không không.
ไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอาเอง
Không lấy ngay cả chính cái không lấy.
สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับเอาไม่เอา
Thứ mà không liên quan với lấy không lấy.
อย่างนี้มันจบตัวจบเองมัน ยุติตัวยุ
Như thế này thì nó kết thúc cái kết thúc,
ติเอ ง
dừng cái dừng.
มันไม่ใช่ไปเจริญธาตุเจริญขันธ์ มันไม่ใช่การไป
Nó không phải là sự đi phát triển bạn, phát triển uẩn, không phải là sự đi phát triển pháp.
เจริญธรรม ไม่ใช่มัวแต่แข่งกันสร้างสังสารวัฏภูมิ
Nó không phải là đi mải mê ganh đua nhau tạo ra cõi luân hồi.
จากไม่เอาตัวไม่เอาเองเลยเหมือนกัน เลยทุกอย่าง
Từ không lấy chính cái không lấy giống nhau luôn mọi thứ.
ลูก ไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอาเอง
Không lấy ngay cả chính cái không lấy.
มันหมดตัวผู้ติดหมดตัวผู้คอยติดคอยหลุด
Nó hết cái người dính, nó hết cái người cố dính, người cố thoát.
หมด ตัวผู้คอยเริ่ม คอย จบไปเองหมดตัววนเวียนไปเอง
Nó sẽ tự hết cái người cố bắt đầu cố kết thúc, nó sẽ tự hết luẩn quẩn.
เลิกวนเวียนไปเอง มันจะเลิกคอยติดคอยหลุดไป เอง
Nó sẽ tự hết cố dính cố thoát.
จะเลิกคอยเกิดเลิกคอยดับไปเอง
Nó sẽ tự hết cố sinh cố diệt.
จากไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอาเอง
Từ không lấy ngay cả chính cái không lấy.
จากไม่ ยึดแม้กระทั่งตัวไม่ยึดเอง
Từ không dính ngay cả chính cái không dính.
เรียกว่าไม่ยึดมันทั้งยึดทั้งไม่ยึด
Gọi là không dính cả dính cả không dính.
ไม่ใช่การเอามันทั้งเอาทั้งไม่เอา
Không phải sự lấy cả sự lấy cả không lấy.